เครื่องหมายต่างๆในภาษาญี่ปุ่น
足す。
เครื่องหมายบวก
引く。
เครื่องหมายลบ
かける。
เครื่องหมายคูณ
割る。
เครื่องหมายหาร
イコール。
เครื่องหมายเท่ากับ
パーセント。
เปอร์เซ็นต์
バツ。
กากบาท
クエスチョン。
เครื่องหมายคำถาม
びっくりマーク。
เครื่องหมายตกใจ
コンマ。
เครื่องหมายจุลภาคหรือคอมมา
句点。
จุด มักใช้ตอนจบประโยค
鍵カッコ。
เครื่องหมายคำพูด
シャープ。
เครื่องหมายชาร์ป
アットマーク。
เครื่องหมายแอท
米印。
ดอกจัน
コロン。
ทวิภาคหรือโคลอน
セミコロン。
อัฒภาคหรือเซมิโคลอน
Thank you for watching my video. Please subscribe my channel.
ありがとうございます。